อุ้ยไม่เอาไม่เอาช็อตนี้แบบเดินมาแล้วหัวโผล่ตรงนี้มันได้
ไปแล้วไปแล้วรอบนึง
เอาเหรอ
โอ๊ย
เดี๋ยวรอ
เอาผู้บริหารด้วย
ทำตัวดีๆนะทำตัวดีๆนะ
ไว้ดีเอาวันนี้ไม่มีแหวนเหรอเอาของแหวนของแหวนของแหวนเออ
อันนี้แหวนทำเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อวดไม่ได้
เพราะดาวีเขาแบบ
เออ
ไหว้อะ
ให้เขาไปเถอะ
ยอมเขาไปก่อน
เรายอมไม่ได้เรายอมไม่ได้
เรายอมได้พี่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เธอผู้บอลมาแล้วเธอผู้บอลมาแล้ว
อันนี้ก็เสื้อ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
พี่ใครคุณโบ
พี่ตรงกลางไหมคะ
ได้หมดครับ
ได้เชิญเลยค่ะ
โอเคได้ครับได้ครับ
เนี่ยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งานวันนี้ค่ะกับศรีจันทร์โซลูชั่น
ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับวันนี้
โอ้ขอบคุณมากๆที่พี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะมากครับก็สนุกมากครับแล้วก็ดีใจที่ได้เปิดตัวกันแดดที่เราเชื่อว่าเป็นกันแดดที่ดีที่สุดจริงๆที่เราเคยทำมาครับ
กันแดดตัวนี้มีความพิเศษยังไงครับ
คือมันเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่มากๆนะครับมันหลักๆเนี่ยจริงๆทำได้หลายอย่างแต่ว่าหลักๆก็คือว่าสารที่อยู่ในกันแดดตัวนี้ที่สกัดมาจากกุหลาบมอญเนี่ยนะครับมันทำหน้าที่2อย่างหลักคือมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ SPF ที่ช่วยป้องกันที่ทำให้สารกันแดดมีประสิทธิภาพมากขึ้นในที่สองมันเป็นตัวมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้โอกาสในการเกิดริ้วรอยเนี่ยมีน้อยลงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยางกันน้ำกันเหงื่อ 80 นาที แต่ว่าล้างออกได้ง่ายเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่แล้วนะครับแล้วก็ผ่านการทดสอบทุกอย่างเลยที่สำคัญของกันแดดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบในคนในห้องแลบหรือว่าการทดสอบการระคายเคืองต่อผิวการทดสอบโดยจักษุแพทย์เป็นต้นครับ
มันมีทดสอบเองบนเวทีเลย
ใช่
ซึมเร็วมาก
ใช่ซึมเร็วมาก
ทำไมมันมีคุณสมบัติซึมซับได้เร็วซึมซับ
ใช่ครับเพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อให้มันไม่อยู่ไม่รบกวนหน้านานก็คือทาปุ๊บเนี่ยแป๊บหนึ่งสัก10 ถึง 15 วิเนี่ยสามารถแต่งหน้าต่อได้ สามารถออกไปใช้ชีวิตได้เพราะเราอยากให้กันแดดเนี่ยเป็นของที่คนได้ใช้ทุกวันเพราะเป็นของที่สำคัญมากๆกับผิวหน้าครับ
บ้านเราเป็นเมืองร้อนด้วยนะเมืองแดด
ใช่ครับบ้านเราแดดแรงมากครับ
แสดงว่าอันนี้ออกแบบมาสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ
ใช่ครับสำหรับฟ้าแดดเมืองไทยโดยเฉพาะเลยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะข้างนอกนะครับในที่ที่เราอยู่แบบนี้ก็มีรังสีที่เป็นอันตรายต่อผิวเช่นกันรวมถึงแม้กระทั่งโทรศัพท์ที่เราเล่นกันก็เช่นกันนะครับ
พรีเซนเตอร์ของเราก็เลิศเหมือนกัน
แน่นอนครับ
คุณโบว์เมลดา
คุณโบว์เมลดาครับ
ทำไมเลือกคุณโบว์เมลดามา
ครับอ่ะให้วอยตอบ
ไม่มีทาง
สี่
อันนี้เข้าสู่ปีที่ 2 แล้วนะคะ ที่น้องโบเป็นพรีเซนเตอร์ของพอร์ตศรีจันทร์โซลูชั่นของเรานะคะที่ represent ตัวกันแดดนะคะ ก็จริงๆน้องโบก็มีบุคลิกที่ชัดเจนสดใสนะคะ แล้วก็เป็นคน friendly ด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะกับเขาเรียกว่าเหมาะกับ แบรนด์ดีๆของศรีจันทร์นะคะในเรื่องของ Be Unstoppable เขาก็เป็นคนมั่นใจใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็พอร์ตกันแดดของเราก็พอได้น้องโบมา represent นะคะ ก็ทำให้พอร์ตดูสดใสมากยิ่งขึ้นด้วย
ทางด้านนักข่าวใหม่ของเราก็มีคำถามกับทางแบรนด์เหมือนกันถามอะไรคะน้องถามเลย
ทำไมศรีจันทร์ถึงเลือกกุหลาบมอญคะ
คำถามคมมากนี่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนด้วยนะ <laughs> เพราะว่าจริงๆ ดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ศรีจันทร์อยู่แล้ว แล้วกุหลาบมอญเนี่ยมันเป็นพืชที่ปลูกอยู่ทางภาคเหนือของเมืองไทยครับเป็นพืชที่อยู่เป็น เมืองไทยมีเยอะมาก ครับ
เราใช้
เราก็เลยใช่
ใช่ค่ะใช้ดอกกุหลาบมอญที่ปลูกเองทางภาคเหนือของประเทศไทยนำมาสกัดเป็น นวัตกรรมค่ะ Rosea Transferosome ก็คือว่าสารสกัดจากดอกกุหลาบมอญเนี่ยค่ะไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อยู่ในนวัตกรรมนี้ค่ะแล้วก็ทำให้กันแดดเราที่พี่แพทย์กล่าวไปก็คือกันแดดได้เพิ่มเป็น boost SPF เพิ่มขึ้น 40% นะคะแล้วก็มี anti photo aging นะคะช่วยผิวได้ดูมีสูงอายุ
มันมีกลิ่นของกุหลาบมอญอยู่ด้วยไหมครับ
อ๋อเรา
ไม่มีครับ
กลิ่นเอาแค่สารสกัดมาอย่างเดียว
ใช่ค่ะสารสกัดค่ะเป็นนวัตกรรม
แสดงว่าตัวนี้มันได้กลิ่น
อะไรนะคะ
ว่ากันแดดตัวนี้มันไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นแต่ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
แสดงว่าป้องกันการแพ้อย่างดีเลย
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าถ้าใส่น้ำหอมก็ระวัง
ใช่พรีเซนเตอร์
พี่จะถามตัวเองแล้วตอบเองด้วยค่ะ
หนูเหนื่อยจังเลยอะพี่
ทำหลายหน้าที่มาก
ถามฐานะความเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้คุณโบรู้สึกยังไงบ้างกับการได้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
หนูก็รู้สึกดีใจมาก ๆ อยู่แล้วค่ะ ที่ได้ทำงานกับทางศรีจันทร์ Solution นะคะ แล้วก็นั่นแหละหนูก็เป็นตัวแทนในการบอกทุกคนแหละค่ะว่ามันดีขนาดไหนมันแบบดีจริงๆมันใช้ง่าย มันใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้ เพราะปกติครีมกันแดดเนี่ยเวลาใช้ก่อนแต่งหน้า มันก็จะแบบแยกชั้นกันขึ้นมาเป็นแผ่นฟิล์มเหมือนที่พี่ๆเขาบอกนะคะแล้วตัวนี้คือเกลี่ยง่าย ซึมไว ซึมเลย
อันนั้นเศร้าแล้ว
ซึมค่ะขอโทษค่ะด้วยค่ะ
เดี๋ยวมันจะตลกไปนะ
ให้คุณแท็กฝากเลยครับสำหรับตัวนี้
ครับก็ขอฝาก แคมเปญฟาดแดดเมืองไทยนะครับที่มีคุณโบเป็นพรีเซนเตอร์นี่นะครับแล้วก็ฝากกันแดดใหม่ของศรีจันทร์ด้วยนะครับศรีจันทร์ Sun Lotion เรียกว่าเป็นเซรั่มกันแดดของศรีจันทร์ก็ได้ครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ insert
โอเคขอตรงนี้ก่อน